วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับรายการ Minecraft นะครับ วิธี เล่นก่อนนะครับ เข้า Minecraft ก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ จะมาสอน ทำอะไรดีวะ เล่นอะไรไปแล้วครับ เข้าเซิร์ฟผมครับ เซิร์ฟผมครับ ผมถ่ายว่าโอ้มีอะไรเล่นเล่นไปทั่วเลย ทำปืนใหญ่แรงๆกันนะครับ ปืนใหญ่ผมนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครมันเป็นวิธีที่ง่ายสุดละใครทำไม่เป็นช่างหัวมันนะ ในการนี้มีความรุนแรงเยอะหน่อยนะ ทำไปอย่างนั้นนะไม่มีอะไรทำครับ ไม่มีอะไรทำผมตรงๆเลย ไม่มีอะไรทำอ่ะ เล่นอะไรอย่างนั้น ถ่ายคลิปวิดีโอเพิ่งถ่ายมาเมื่อวานเนี่ย น้ำมา น้ำผีบ้าครับผมน้ำผีบ้า ทีครับ นี่นะไปเช็คกัน ทำอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็จุดเลยครับ ไปไม่ ไกลเท่าไหร่ ต่อไปเราจะมาทำอะไรดีวะ ธนูระเบิดกันนะครับ ธนูระเบิดผมใช้หมดมานะครับเลยยิงได้ระเบิด เอามาเลยกันครับ มาทำหมดเท่าไหร่ หมด แต่ว่าหมด เอาให้หมดนะครับ พอหมดแค่นี้นะ ยิงครับดูผมยิงนะ นี่มันจะระเบิดอะ หมดธนู เล็งดีๆนะ ยิงหัวแม่งเลย วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนลากันก่อนสวัสดีครับ ว้า ออกสิควายเวน วันนี้ก็ขอจบคลิปลาไปก่อนสวัสดีครับ อุ้ยไอ้เหี้ย